หมู่สัตว์ถูกนิวรณ์คืออวิชชาหุ้มห่อแล้วย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไป ภิกขุทั้งหลายเราไม่มองเห็นนิวรณ์อื่นแม้อย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อหมู่สัตว์ถูกนิวรณ์หุ้มห่อแล้วย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไป ตลอดกาลยืดยาวนานเหมือนอย่างนิวรณ์คืออวิชชานี้เลย ภิกขุทั้งหลายเพราะว่าหมู่สัตว์ผู้ถูกนิวรณ์คืออวิชชาหุ้มห่อแล้ว ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไปตลอดกาลยืดยาวนาน ธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้หมู่สัตว์ถูกธรรมนั้นหุ้มห่อแล้ว ต้องท่องเที่ยวไปตลอดกาลยืดยาวนานเหมือนหมู่สัตว์ผู้ถูกโมหะหุ้มห่อแล้วไม่มีเลย ส่วนอริยสาวกเหล่าใดละโมหะแล้วทำลายกองแห่งความมืดได้แล้ว อริยสาวกเหล่านั้นย่อมไม่ท่องเที่ยวไปอีกเพราะอวิชชาอันเป็นต้นเหตุย่อมไม่มีแก่อริยสาวกเหล่านั้น